โอ้ยกูเบื่อเบื่อไอ้เหี้ยแบบโอ้ อะไรไอ้เหี้ยมันไม่ใช่เรื่องปะ ที่กูต้องมานั่ง restream 3 รอบเลยไอ้เหี้ย แบบทำไมอ่ะ why มันไม่ใช่เรื่องปะแชทที่ผมต้องมานั่ง restream 3 รอบอ่ะไอ้เหี้ย <coughs> แล้วเกมเป็นควยอะไรใช่มัน หลุดเชี่ยกันหนาเนี่ย เจ็ดแม่3 รอบไปนะสัตว์ น่าเบื่อไหม มันเป็นอย่างนี้ประจำอ่ะแล้วแบบกูลืมแล้วมันกดปุ่มอะไรออกอ่ะ control animate อะไร raid เนี่ยว่าบิดไม่ได้บิดเว้ยผมไม่ได้ raid แต่คือแบบเนี่ยผมเปิด stream 3 รอบเลยแชท กูเปิด3 รอบแล้ว <coughs> นี่คือรอบที่3เว้ย นี่คือรอบที่3เว้ยแชท ที่กูเปิด stream อ่ะ แล้วแบบอะไรอ่ะปัญหาคืออะไรอ่ะ เนี่ยดู1 2 3 19 นาทีกูต้องมาปิด stream เปิดใหม่อีกอ่ะมันไม่ใช่เรื่องเว้ยคือแบบเนี่ยผมเปิด stream 3 รอบเลยแชท หัวขวยยัดแม่ แป๊บนึงแชท ไม่มี โอ้ยกูเบื่อเบื่อเหลือเกินแชท เนี่ยอย่างเดียวที่ทำให้ผมเบื่อได้คืออะไรแบบนี้เลยเว้ย
It's the way of the economy.
ไม่ใช่แบบคนมานั่งกดดันผมหรอกเว้ยผมกดดักก็ผมก็เล่นได้อะผมก็ไม่ได้อะไรอะแต่อะไรอย่างเงี้ยทำกูเบื่อได้เลยอะเอาจริง <laughs> ทำผมหมดอารมณ์เล่นได้เลยแชทอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย ถ้าจะโจมตีกูนะโจมตีกูทางนี้แหละไอ้เหี้ยกูบอกเลย ได้เห็นกูแบบ
All the
จ่อยอะ
dead.
กูจ่อยจริง เว้ย
They're already dead. A different breed.
เอ้ยมีใครว่างปะรบกวนแชร์ stream ให้ผมหน่อยได้ปะ เอาไม่ได้เดี๋ยวผมแชร์เองผมแชร์เอง เดี๋ยวผมแชร์เอง มันต้อง add all
Gotta get back home.
เดี๋ยวผมกลับบ้านตอนนี้ผมแชร์ stream เองไม่เป็นไร โอเคอุ้ยของครับพี่ชายผม
Can't brag
ขอบคุณครับ
back it up.
โอ้ยเชี่ย จริงแชทอะไรอย่างเงี้ยทำกูซึมได้เลยเว้ย แบบน่าเบื่อมันตั้งน่าเบื่อเนี่ยมัน3 รอบแล้วอะ โอ้ย
Walking down the path, I
แต่ดีนะไม่เป็นไรเพราะว่าแบบ
now
กลับมาได้อยู่
I'm just doing it for fun.
ทั้งคนดูทั้งผมต้องมาเสียเวลาแบบเปิดดู stream มันมาเสียเวลาไงมันไม่ต่อเนื่องไงแชท ผมก็เบื่อแบบเนี้ยอะไรอย่างงี้เบื่อ จับปัญหานะ
Kinda aren't supposed to interfere, but I ain't all kind.
อย่างนี้ผมรีคอมทุกครั้งตอน stream ดีกว่าน่าจะไม่มีปัญหาละผมว่า
All the spirits on the path have purpose, except me.
อย่างนี้มันไม่ได้คีปแล้วนะ มันจะไม่ได้เลยเว้ยผมจะ freeze wave ตรงนี้ เอ้ยแต่เดี๋ยวกูขอเร่งอารมณ์กูกลับมาก่อนไอ้แค่อารมณ์กูหายเลย หมดไฟแล้วเนี่ย กูหมดไฟเลยใช่ เอ้ยแต่เกมหน้ากดมาเจอผมนะพี่เมื่อกี้ผมเห็นนะ
Create some strength first, then area boosting.
มันรอรีเลือดอะไรอย่างงี้ เรื่องของมันแชทผมจะคอมโบมัน โดย
That ain't the boss of me, Arcana neither.
4 3 1 ปูม
Tell my mom I say hi.
โอเค ประมาณนี้
Walk into that then I don't know what I do.
ได้เพจหนึ่ง ไปละ ได้แค่เนี้ย โอเค ผมกลับบ้าน ผมเฟกรีคอร์
Right hook.
ไม่ได้ละ มันรู้ละ
Spirit
มาดิ <coughs> ผมไม่กลับบ้านด้วย
Nothing like feeling the wind in your spirit badger's fur. One wild step is all it takes.
อีกไหนแล้ว
Some challenge.
ไปดีกว่าชัด
Steel yourself.
โอเค เสียช่างแม่งอะกูกลับบ้านละมันไม่ทันแล้วชัด ผมกลับบ้านแล้วมันไม่ทันละที่จริง โอ้ได้อยู่แฮะอย่างนี้เจ๋งดิ
Self-righteous jerks.
เฮ้ยทุกคนผมมาแล้วเว้ยไอ้เหี้ยเอ้ยเมื่อกี้แบบ stream หลุดนะโทษทีนะ แม่งเซ็งเลย กูหมดอารมณ์เลย <laughs> ทุกคน
It's easy to lose your grip. It's even easier to lose your
กดยอมเลยเหี้ย มันขาดขนาดนี้แล้ว
Stick to the path next time.
<coughs> เอ๊ะกูจะกด อะไรรอเจอพี่กูต่อไอ้เหี้ยจบเหอะกดยอมเหอะไอ้เหี้ย
Forgiving God. You just gotta earn it.
ไอ้เหี้ยปกเอ้ยไม่ใช่ปกดิไอ้เหี้ยอะไรวะ ชื่อ stream มาวันนี้อุตส่าห์มาอย่างดีเลยเว้ยไอ้เหี้ยแล้วผมเห็นฟิล stream อยู่อ่ะไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งหมดกันกูจะเปลี่ยนชื่อเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะอย่าหนีนะไอ้เหี้ย What the fuck bro <coughs> มันต้องไม่ใช่ชื่อนี้ดิ อันนั้นคือแพ้รัก AP เหรอวะ ไม่เป็นไรชิวๆ
Guiding spirits is easy. I do the backbreaking work.
ไม่เป็นไรเพื่อนดูแบง
Amateur hour.
<coughs> วันหนึ่ง stream กี่รอบนั่นดิวันหนึ่ง stream กี่รอบวะ แม่งเอ้ย <laughs> ไม่โคตรฉุนนะแบบอย่างนี้ทำผมฉุนได้จริงแชท มันไม่ได้ฉุนดิมันหมดอารมณ์อ่ะ
Mortals best start training, 'cause I ain't.
มันเสียเวลาไง มา first turret ดีกว่า โอ้ย
Well, almost everyone.
นี่อะไรอ่ะมึงกล้าจังอ่ะ มึงกล้าหาญชาญชัยจังอ่ะ เออมึงกล้าหาญชาญชัยจังอ่ะ <coughs>
No shirt, no shoes.
เดี๋ยวมันก็กดยอมละรอ15แล้วกันแชท โอเค เมเซ็ต comeback
Killing put my silhouette. Got anything worthy of the spirit?
ผมออกรองเท้าใหญ่ดีกว่าเพราะว่า1 2 3ตามไปดิ รออะไรอ่ะ ต้องเป็นรองเท้าต้านเวทนะมันเวท3ตัว
Want to see some afterlife? Gonna have to go through me.
ไม่แบกเอ้ย ไม่แบก เจเมด เฮ้ยเจเมด tag team กับพี่ทีนเหรอ เจเมดไม่ใช่ว่าเราคือบิ๊กโบกันเหรอวะ ทำไมคุณเราจะยืนมองล่ะครับคุณตาจิบานะ
Lifetime, but I
ไม่ใช่ว่าเราเป็นพวกเดียวกันเหรอ
Shut down.
คุณตาจิบานะ ไอ้เหี้ยทาจิบานะข้างหลังกูแล้วไอ้เหี้ย
Enemy double kill.
คุณทาจิบานะ
Kinda ain't bad.
ไม่ใช่ว่าเราคือพวกเดียวกันเหรอครับ
An enemy has been slain. Godlike.
Camps will see you now.
เดบัสเซีย ผมฟาร์มดีกว่า
Destroyed a turret.
ฟาร์มบ้านมันอ่ะเพราะนี่คือที่ของผมละ
Oh, I think I sprained a badger.
เพราะมัน reconnecting มาแล้ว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 มัน reconnecting chat
An ally has been slain. An enemy has been slain.
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหกูต้องปิด stream เปิดใหม่แค่มัน reconnecting อยู่ ชิวชิวชิว เอาจริงถ้าผมไปตอนนี้ก็ฆ่าได้หมด
Hustling, scheming is the way of the economy.
แล้วถ้ามึงระแวงกูมึงระแวงกูอีกนานนะกาเลน มึงคิดดีๆ วันนี้ stream หลุดบ่อยจังอะแชท ผมฟาร์มป่ามันแล้ว หาเงินไปตบมันดีกว่า
I'd call it a fight to the death, but they're already
เอาเงินไปตบมันแล้วแชท ถ้าผมมาตรงนี้แล้วก็มา มันแพ้หมดละมันตายละ โอเคมันไม่ตาย
It's my duty to fight. I do it anyways.
โอ้โหแม่งรักบาเลีย โอ้จะสวยอย่างนี้ สวยสลัด
Killing spree. Killing spree.
ได้อยู่ พอ comeback ได้อยู่
Some say I'm an unqualified judge of character. They say it after I beat 'em.
โอ้โห เชียร์รักแม่ง รักแม่งโคตรบ้า แต่ไม่บ้าเท่าซาร่าผมหรอกเว้ย ซาร่าผมเลี้ยงมาดี
Your team has destroyed a turret.
Get back home. Now's waiting.
การเล่นอยู่นี่
Enemy has been slain.
แล้วคืนนี้กูต้องกวงปะ ใช่อันนี้คือกูต้องกวงปะ
You have slain an enemy.
ใช่อันนี้คือผมต้องกลัวเขาปะ เอาจริงอยากเล่นเชนมากกว่าเนี่ย
An enemy has been slain.
Kinda aren't supposed to interfere, but I ain't all cocky.
แชท งานหยาบอยู่นะ เพราะว่านี่เป็นตัวตีไกลอะ
Little help.
โอเคอาคารเกิด <coughs> โอเค ผมกำลังไปอยู่ ผมกำลังไปทุกคน
An ally has been slain.
Collecting souls. Just fine. I'll still we'd have to run.
Unstoppable.
เฮ้ยอย่าไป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 ถอยถอยถอย
All spirits and purpose.
ทีม
An enemy has been slain. Shut down.
Spirits
An enemy has been slain.
โอเค ได้อยู่อย่างงี้ เห็นไหมนั่นกูไม่เก็บแล้วยัง
An ally has been slain.
กูขี้เกียจเก็บละ <coughs> เวทเพื่อนเวทเพื่อน เอาให้หมดอ่ะไอ้เหี้ยมีทรัพยากรอะไรเอาให้หมดอ่ะ
You got spirit.
ผมไปเอาเลสกัน โอ้ไม่ตีป้อมกัน เอาเลสให้ carry ดีกว่า
Your team has destroyed a turret. An ally has been slain.
มาละ
Wouldn't wish my
อือฮึ เราขึ้นบน
Has been destroyed.
อือฮึไม่ยาก ตรงจุดนี้ไม่ยาก
Repositioning.
Take me along. I don't like being cheated.
โอเคเรารีบชนะเกมนี้ไปแล้วรีบไปกดเจอพี่กูดีกว่าให้ใช่ แม่งเอ้ย เฮ้ยนี่เขารอผมเลยเนี่ยเขารอผมเลย
An ally has been slain.
แป๊บนึงนะพี่ชายผมใกล้จบแล้ว
Don't look at me.
ถ้าทีมผมมันไม่หล่อนนะ
Ally has been slain.
มันไม่แบบมันเข้าไปไม่เข้าไปแจกแบบโง่ๆอ่ะคือเราได้อยู่เว้ย อันนี้คือรอชัวร์อันนี้คือรอกูชัวร์เว้ยกูมั่นใจเลยว่ารอกูชัวร์เว้ย เดี๋ยวมากับเจเมทจะเล่นตัวอะไรก่อน
Feats of strength first, then air your grievances.
บนบนบน บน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 เล่นบน
Kanbei ain't the boss of me. Akana neither.
เฮ้ยกูไม่แอบหรอกเฮียกูไปแล้วสาม ตีกอล์ฟด้วยว่ะ โอเค เฮ้ยทุกคนเกมหน้า มีลั่นแน่เอ้ยมันไปนะว่ามันไปแล้ว ไอ้ไฟตรงนั้นมันมีอะไรอะกูถามที่ไอ้ไฟตรงนั้นมันมีอะไรอะ ฮะตัวนี้มีป้อมมึงไง
Down. Your team has destroyed a turret.
Come on
An ally has been slain. Your team has destroyed an inhibitor.
Come on มาละ
Enemy double kill.
บาลอน6วิไม่น่าจะ
Your turret has been destroyed.
ตีปะ ตีบาลอนเหรอเอางั้นเหรอ
Challenge. It's got a ring to it.
ผมเป็นทุกอย่างเลย ทันปะวะ เกรดแฟตการเล่นแฟตโอเค โอ้โหไอ้เหี้ยไม่ทันวะ น่าจะแฟดหลบอะไรไปนะเมื่อกี้
Nothing like feeling the wind and your spear touch his fur.
ไม่ทัน ถ้า เวคคอร์สเคเว็บนะผมต้องเคเว็บนะเคเว็บนี้ ตอนนี้ไม่มีใครสู้ผมได้ละ
That's all it takes.
แม้แต่คินเด็ดนี่ก็ตามอ่ะ อ๋อ3ตัวที่มอร์กาน่าหน้าโง่ เบื่อมอร์กาน่าว่ะ ตัวเดียวเลยแชทมอร์กาน่ามอร์กาน่า มอร์กาน่าเหรอ ผมว่านะ เอ็ดเอาไหน ผมว่าขึ้นเอ็ดเอาไหนดีกว่า ออกกัน skill แม่งไอ้เหี้ยพวกมึงอ่ะ คนแต่พวกมึงต้องเจอคนอย่างกู แม่งกัน skill ไอ้ stun เยอะนัก อูสลาดแม่งโซไม่โดน
But made a wrong turn somewhere.
กำลังไปอยู่ ไม่น่าทันนะมังกร แต่เราเอาคนได้เหรอ
An enemy has been slain. Enemy double kill. Has slain an
เผื่อแม่งไม่ตายเฮีย